เรื่องเล่าคืนนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากคุณแอนนะครับ เธอเพิ่งเรียนจบมหาวิทยาลัยหมาดๆ แล้วก็ได้งานทำในกรุงเทพ เธอก็เลยพยายามหาอพาร์ตเมนต์ที่ราคาไม่แพงมาก แล้วก็เดินทางไปทำงานสะดวก หลังจาก search หาในอินเทอร์เน็ตอยู่หลายวัน ในที่สุด เธอก็เจอที่ที่ถูกใจ เป็นอพาร์ตเมนต์เก่าหน่อย แต่ดูสะอาดสะอ้าน ราคาไม่แรง แถมยังอยู่ใกล้ที่ทำงานชนิดที่ว่าเดินไปได้เลย คุณแอนดีใจมาก รีบโทรไปนัดดูห้องทันที พอไปถึง ตึกก็ดูเก่ากว่าในรูปนิดหน่อย แต่ก็ยังรับได้ครับ คนดูแลเป็นคุณป้าท่าทางใจดี พาเธอขึ้นไปดูห้องที่ชั้นสี่ ห้องที่คุณแอนจะเช่าเป็นห้องริมสุดทางเดินเลยครับ พอเปิดประตูเข้าไป กลิ่นอับจางๆ ก็ลอยมาแตะจมูก แต่โดยรวมแล้วห้องก็ดูกว้างขวางดี มีเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ อย่างเตียงเหล็ก ตู้เสื้อผ้าไม้ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆหนึ่งตัว คุณแอนสำรวจดูรอบๆ ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ เลยตัดสินใจวางเงินมัดจำทันที กะว่าวันรุ่งขึ้นจะย้ายของเข้ามาอยู่เลย วันต่อมาคุณแอนก็ขนข้าวของจำเป็นเข้ามาจัดห้องใหม่ กว่าจะจัดของเสร็จก็เย็นย่ำพอดี เธอรู้สึกเหนื่อยมาก แต่อีกใจก็ตื่นเต้นที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่ของตัวเอง คืนนั้นหลังจากอาบน้ำเสร็จ เธอก็ล้มตัวลงนอนบนเตียงเหล็กหลังเก่า กะว่าจะนอนให้เต็มอิ่ม แต่เรื่องราวแปลกๆ มันเริ่มต้นขึ้นตอนนั้นแหละครับ ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ ขณะที่คุณแอนกำลังเคลิ้มๆจะหลับ เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนคนลากของหนักๆ อยู่หน้าห้อง เสียงมันดัง ครืด ครืด เป็นจังหวะช้าๆ สม่ำเสมอ ตอนแรกเธอนึกว่าเป็นเพื่อนข้างห้องย้ายของ แต่ดึกป่านนี้เนี่ยนะ เสียงนั้นดังวนเวียนอยู่หน้าห้องเธอพักใหญ่ แล้วก็ค่อยๆเงียบไป คุณแอนพยายามข่มตาหลับต่อ แต่ไม่นานนัก เธอก็ได้ยินเสียงใหม่ คราวนี้เป็นเสียงเหมือนคนเคาะประตูห้องเบาๆ ก๊อก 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 คุณแอนใจเต้นแรงเลยครับ ใครจะมาเคาะประตูตอนตีหนึ่งตีสอง เธอค่อยๆลุกไปส่องตาแมวดู แต่ภาพที่เห็นข้างนอกกลับว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เธอคิดว่าตัวเองอาจจะหูแว่วไปเองเพราะความเหนื่อย ก็เลยเดินกลับมาที่เตียง แต่พอกำลังจะล้มตัวลงนอน เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังกว่าเดิมและถี่กว่าเดิมด้วยครับ ก๊อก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 คุณแอนตกใจจนตัวแข็งทื่อไม่กล้าขยับไปไหนเลย ได้แต่นั่งนิ่งๆอยู่บนเตียง จนกระทั่งเสียงนั้นเงียบไปเองในที่สุด คืนแรกผ่านไปอย่างทุลักทุเล เช้าวันต่อมาคุณแอนก็พยายามคิดในแง่ดีว่าอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ แต่พอตกกลางคืน เรื่องราวก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก เสียงลากของ เสียงเคาะประตู มาครบเลยครับ แต่ที่หนักกว่าเดิมคือ คืนนี้เธอได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ในห้องด้วย เสียงฝีเท้ามันดังอยู่รอบๆเตียงของเธอ ตอนนั้นคุณแอนกลัวจนไม่กล้าลืมตาเลยครับ ได้แต่ดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง แล้วก็สวดมนต์ในใจไปเรื่อยๆ จนเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ เหตุการณ์เป็นแบบนี้อยู่สองสามคืนติดกัน จนคุณแอนเริ่มนอนไม่หลับ ตาโหลเป็นแพนด้าเลยครับ เธอเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว แต่ก็ยังไม่อยากย้ายออกเพราะเสียดายเงินมัดจำ เธอก็เลยตัดสินใจไปเล่าเรื่องนี้ให้ป้าคนดูแลฟัง ป้าแกก็ทำหน้าเรียบๆแล้วบอกว่า ไม่มีอะไรหรอกหนู สงสัยจะคิดมากไปเอง คำตอบของป้าไม่ได้ช่วยให้คุณแอนสบายใจขึ้นแม้แต่น้อยเลยครับ แล้วแล้วก็มาถึงคืนแห่งการตัดสินใจครับ คืนนั้นทุกอย่างดูเงียบสงบผิดปกติ ไม่มีทั้งเสียงลากของ ไม่มีทั้งเสียงเคาะประตู คุณแอนแอบดีใจครับ คิดว่าบางทีเรื่องร้ายๆอาจจะจบลงแล้ว เธอนอนเล่นมือถือไปเรื่อยๆจนเกือบจะเที่ยงคืน ขณะที่เธอกำลังจะวางมือถือแล้วนอน นั่นเอง หางตาของเธอก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่ปลายเตียง ภาพที่เห็นทำให้คุณแอนช็อกจนแทบจะสิ้นสติครับ ที่ปลายเตียงของเธอมีผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งยืนหันหลังไปอยู่ เธอใส่ชุดสีขาวเก่าขมุกขมำ ยืนนิ่งๆไม่ไหวติง คุณแอนตัวชาไปทั้งตัว อยากจะกรีดก็กรีดไม่ออก เหมือนมีอะไรมาจุกอยู่ที่คอ ได้แต่นอนตัวแข็งทื่อจ้องมองร่างนั้นอยู่แบบนั้น แล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็เกิดขึ้นครับ ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆหันหน้ากลับมามองเธอช้าๆ ช้าๆ ใบหน้าของเธอขาวซีด ดวงตาเบิกโพลงจ้องเขม็งมาที่คุณแอนแบบไม่มีแววตา ริมฝีปากค่อยๆฉีกยิ้มกว้างจนถึงใบหู เผยให้เห็นรอยยิ้มที่น่าสยดสยองที่สุด เท่าที่คุณแอนเคยเห็นมาในชีวิต วินาทีนั้น สติของคุณแอนบ๊อบประเจิงเลยครับ เธอรวบรวมแรงทั้งหมดที่มีถีบผ้าห่มออกแล้ววิ่งพรวดออกจากห้องทันทีโดยไม่คิดชีวิต เธอไม่สนใจข้าวของอะไรทั้งนั้น วิ่งลงบันไดมาแบบไม่มองทางจนเกือบจะสะดุดล้มหลายครั้ง เธอวิ่งไปเคาะประตูห้องป้าคนดูแลอย่างบ้าคลั่ง พอป้าเปิดประตูมาเห็นสภาพของคุณแอนที่ร้องไห้ฟูมฟายตัวสั่นเทา ป้าแกก็หน้าซีดไปเลยครับ คุณแอนเล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอให้ฟังทั้งน้ำตา คราวนี้ป้าคนดูแลไม่ปฏิเสธแล้วครับ แต่กลับถอนหายใจยาวแล้วยอมเล่าความจริงให้ฟังว่า ห้องที่คุณแอนเช่าอยู่น่ะ เคยมีผู้หญิงมาเช่าแล้วก็จบชีวิตในห้องนั้นจริงๆ ศพถูกพบหลังจากเสียชีวิตไปหลายวัน แล้วคนที่มาเจอก็คือป้าคนดูแลเอง หลังจากนั้นเป็นต้นมา ใครที่มาเช่าห้องนี้ก็จะเจอเรื่องแปลกๆ จนต้องย้ายออกไปทุกคน พอได้ฟังความจริง คุณแอนก็ตัดสินใจทันทีครับ ว่าจะไม่กลับขึ้นไปที่ห้องนั้นอีกแล้ว เธอขออาศัยนอนที่ห้องของป้าก่อนหนึ่งคืน พอรุ่งเช้าก็รีบโทรหาเพื่อนให้มาช่วยขนของออกจากห้องนั้นทันที โดยที่ไม่ขอเงินมัดจำคืนแม้แต่บาทเดียว เธอยอมเสียเงินดีกว่าต้องมาเจออะไรแบบนี้อีก ประสบการณ์ครั้งนั้น กลายเป็นฝันร้ายที่ติดตัวคุณแอนมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ ใครเคยมีประสบการณ์เช่าบ้านเช่าหอ แล้วเจอเรื่องลี้ลับแบบนี้บ้าง คอมเมนต์เล่าให้ฟังกันหน่อยนะครับ เรื่องเล่าจากทางบ้านยังมีอีกเยอะเลยครับ ถ้าไม่อยากพลาดความหลอนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ